ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไกล
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับพอดีว่ามาแวะถามคุณลุงนะครับไปทางนะครับไปที่บ้านคุณลุงนะครับซึ่งเขาอยู่แม่เปิลนะครับผมก็ผ่านซุ้มประตูวัดนะฮะประตูวัดนี้นะครับเป็นวัดเขามะตูมนะ
ครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ยังนะครับอำเภอ
อำเภอแม่ อำเภอแม่เปิลนะครับตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิล
อำเภอแม่เปิลนะครับ ตำบลแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม
จังหวัดนครสวรรค์ครับอ่า
เผื่อท่านใดมีจิตศรัทธานะครับร่วมบุญกันนะครับผมก็ถือโอกาสนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็เลยขออนุญาตนะครับคุณลุงนี่นะครับเป็นสื่อในการ ที่จะบอกบุญกันต่อๆไปนะครับนะฮะแวะถามคุณลุงแล้วก็เลยถือโอกาสได้ร่วมบุญคุณลุงด้วยก็คือช่วยกันโฆษณาไปนะครับผม ครับยังไงท่านใจบุญท่านใดนะครับสนใจที่จะร่วมบุญก็ยินดีนะครับผมครับ ครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับขอบขอบคุณ
จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันต้องยอมทุ่มเทหัวใจ ให้กับเธอหมดมากมายตั้งเท่าไหรแต่สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่างพลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับในเครือ SCB รุ่งเรืองนะครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผม วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์เมตตานะครับ <laughs> จากครอบครัวพี่ลุงนะครับ นี่คุณแม่ครับคุณแม่ชื่ออะไรคุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ค่ะ ชื่อสุรางค์แก้วศรีกิจจ้ะ
พี่สุรางนะครับแก้วศรีกิจนี่โอ้นามสกุลนี้มาแถวนี้รู้จักกันหมดเลยผมถามมาตลอดทางบอกจนถึงที่นะใกล้บ้านนิดเดียว <laughs> อันนี้พี่ลุงเนาะที่สั่งแล้วก็พี่ผู้ชายชื่ออะไรครับผม
เจมส์ครับ
พี่เอ็มพี่เอ็มนี่เป็นน่าจะเป็น
น้องชายครับ
เป็นน้องชายนี่เนี่ยคนเป็นน้องจะอย่างเงี้ยฮะจะล่ำสัน <laughs> พี่เสียสละน้องออกไปกินเยอะๆหน่อย อันนู้นคุณพ่อโอ้นู่นคุณพ่อเนี่ยอยู่ข้างในนู่นเลยนะคุณพ่อนะ ต้องขอบคุณมากนะครับท่านได้อุดหนุนสินค้าเรานะครับก็เป็นยกร่องตัวนี้นะครับแต่กรณีนี้พิเศษนิดนึงนะครับท่านจะสั่งเป็นแบบว่าอาโครงเมตรหกสิบนะครับผมแต่ท่านต้องการขากระทู้ใหญ่ฮะต้องการภูสูงนะครับเลยสั่งเป็นสามสองสองหนึ่งหนึ่งลูกปืนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของบัวเบอร์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับของเรา ของสูงสุดของเครื่องห้าสิบแรงนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นเจ็ดสิบแรงระดับรถไถใหญ่อันนั้นโอ้โหหนักหนาสาหัสมากนะครับแต่ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ยิงภูสูงล่องลึกนะครับผมแล้วก็พี่ทำอะไรส่วนส่วนใหญ่ทำข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ทำข้าวโพดแล้วก็ทำ
มัน
มันนี่นี่ อันนี้นี่ดูดูไว้นี่ดูไว้นะครับอันนี้ครอบครัวเศรษฐีตัวจริงครับนี่ <laughs> ในหุบเขานี้ยังมีเศรษฐีอยู่ที่นี่ <laughs> ก็ยังไงก็ผมก็ขอบคุณนะครับ ก่งเกษตรซิ่งก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝาก พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ครอบครัวนะครับแก้วศรีจิตนะครับขอบพระคุณทุกคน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 นะครับ ที่เมตตาอนุเคราะห์ขอบพระคุณคุณพ่อด้วย <laughs> ที่เมตตาอนุเคราะห์สินค้าเรานะครับโอกาสหน้า เรามีรับประกันนะฮะมีปัญหาอะไรก็แจ้งไปหกเดือนปุ๊บมีปัญหาปุ๊บเราก็สามารถจะดูแลเปลี่ยนให้ได้นะครับอุปกรณ์ตัวไหนมีปัญหานะครับยินดีถึงเกินหกเดือนก็โทรถามเอ้ยเก่งเป็นยังไงบ้างตรงนั้นตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ดูแลยังไงนะครับอ่าโอเคครับ ครับก็ให้ความมั่นใจกับลูกค้าว่าเราดูแลตลอดกาลนะครับเพื่อเพื่อให้ท่านมีปัญหาอะไรแล้วก็ เราก็ได้ความรู้จากท่านแหละครับนะครับวันนี้ผม ก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองก็ขอกราบลาเพียงนี้นะครับ รวมทั้งครอบครัวแก้วศรีจิตนะครับก็ขอกราบลาเพียงนี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ